สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเชฟโอ๊คนะครับกับรายการเชฟมือทองทุกวันเสาร์แบบนี้เวลาดีๆ วันเนี้ยผมมาอยู่ที่ท่าพระอาทิตย์ เป็นร้านขายร้านแฮมเบอร์เกอร์เล็กๆเชฟคนเนี้ย เขาได้ไอเดียมาจากไหนในการเปิดร้านที่นี่แล้วเขามีไอเดียอะไรกับผู้ส่วนเขาทำไมถึงเปิดร้านขนาดนี้ แล้วความเป็นมาเรียบง่ายขนาดไหน เดี๋ยวมาคุยกับ พี่แวนเจ้าของร้านอาหารนี่แหละครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แวน เห็นหน้าตาอย่างนี้แต่ว่าใจดีมากคุยมาสักพักนึงแล้ว happy
<laughs>
ยิ้มตลอดเวลาเลย
ครับ
ผมอยากทราบก่อนนะว่าร้านเนี้ยเป็นมาไงที่ประวัติร้านนี้
<laughs> ประวัติร้านนี้ครับก็ตั้งแต่จุลศักราช 2500 ไม่ใช่ผม
ใช้ได้พี่ใช้ได้
ไม่แก้นะไม่ใช่
<laughs> บริเวณนี้บรรยากาศบริเวณนี้อ๋อ
ชอบบรรยากาศ มันมีความคลาสสิกมันเห็นป้อมมันมีอะไรอย่างเงี้ยก็มากินร้านเนี้ยก็เลยมากินกันไปเรื่อยๆจนน้ำท่วม
อ่า อ่าครับผม
ตอนที่น้ำท่วมเยอะๆเขาก็คือเป็นรุ่นน้องที่ศิลปากรด้วย เขาก็เลยถามว่าแบบสนใจแบบซื้อกิจการต่อไหมอะไร
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะโอเค
อืมก็เลย
แต่ก็หลังจากนั้น6 เดือนถึงได้เปิดร้าน
อ่าครับผม
ไม่ใช่ว่าอะไรคือผมไปช่วยน้ำท่วม
อ๋อโอเค
ผมไปทำกู้ภัยกับเพื่อนแล้วก็ได้เปิดร้านประมาณมิถุนาเมื่อ2 ปี
ของปีที่แล้ว
ใช่ ที่ขายเบอร์เกอร์เพราะว่าผมเคยเป็นเชฟผมเรียนอาหารมาเพื่อนผมเป็น mixologist
ไหนพี่ไม่เห็นหน้าเลยสวัสดีครับนี่คือคุณการพี่การ
เนี่ยครับ ใช่ใช่ครับ
เป็น mixer
เป็นไม่ใช่มิกเซอร์ถ้าเป็นมิกเซอร์ก็เป็นขวดโซดาเดิน มา
no no เป็นบาร์เทนเดอร์
เป็นน้ำเปล่าเดินมาไม่เป็น
เป็นบาร์
mixologist
ดีเลยแล้วมีอะไรเครื่องดื่มนี่เป็นยังไงบ้างพี่ที่นี่
สมูทตี้ชา
มิลเชค
แล้วก็มีค็อกเทลค็อกเทลก็จะเป็น customize ค็อกเทลไม่มีเมนู
อืม ไม่มีเมนูคิดขึ้นมาเองเลย
ครับ คิดจากนั้นเลยครับให้ลูกค้าเลือก
แล้วเกิดลูกค้าไม่เลือกล่ะ
ไม่เลือกปุ๊บก็เลือกให้
เราก็กินอย่างอื่นแปลกมากที่เราเจอว่าชอบกินอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะแต่เราก็จะมีคำถามที่ยิงไปไง
จริงเปล่า อ่า
ชอบกินเปรี้ยวไหม
ไม่บอก
ชอบ
<laughs> เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
กินขมได้ไหมกินได้กินได้กินได้คืออะไรเงี้ย
ไม่อยากคิดอ๋อโอเค
ไม่อยากคิดแต่ว่าเราก็จะเรียนรู้ไประหว่างทางว่าถ้าเจอคนประเภทนี้เราต้องยิงคำถามให้เขา
แต่ผมให้พี่ไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านผมสักวันหนึ่งได้ป่ะ
ได้รับรองลูกค้าเจ๊งรับรองเจ๊งเจ๊งเจ๊งเลยไม่มีตังค์เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแน่นอนนะผมไป
เจอลูกค้างี้ <laughs> ไม่เจ๊งหรอกไม่เป็นไรพี่ผมคนเดียวผมโสด
ได้สบายก็ได้เจ๊งก็เจ๊งคนเดียว
ไป <laughs> พี่ตอนเนี้ยแฮมเบอร์เกอร์ที่ร้านเนี้ยเป็นแนวไหนสไตล์ยังไง
เป็นสไตล์ของผมเบอร์เกอร์ของผมก็คือขนมปังหนีบเนื้อซึ่งเนื้อเอามาบดเนื้อดีๆเขาไม่มาทำเบอร์เกอร์หรอก
ถูกต้อง
คือเนื้อดีจะมาบดทำไมเนี่ยหรอ
อ่าใช่ครับผม
เนื้อดีเขาขายเป็นชิ้นดิ ใช่ไหม
อืม
จะเอาวากิว9บวกมาบดเสียของใช่ไหมเสน่ห์ของเนื้อที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นคัดลูกเมียน้อยอ่ะอารมณ์แบบ
ไม่ได้ไม่ได้เสียของอ่า
flank
เราฟังเซ็กรำเซ็กอ่ะ
rump อะไรพวกนี้เรามาขายเป็นชิ้นลำบาก
ลำบากใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่ต้มไม่เคี่ยวด้วยความที่มันมีพังผืดมีเอ็นมี ligament มีอะไรก็ตามของมันอ่ะ
ระยะ
มันเอามาขายเป็นชิ้นไม่ได้เนี่ยคนเราก็เลยเอามาบด
อืม
ลูกค้าชอบถามว่าขนมปังทำเองไหม ไม่ทำคือคนคิดว่าเชฟที่ดีอ่ะ ต้องครองโลกด้วยผมทำทุกอย่างสำหรับผมอ่ะคำว่าเชฟที่ดีอ่ะมันไม่ได้แปลว่าคนที่ทำเองทุกอย่างผมนิยามว่าความเป็นเชฟที่ดีคือเราเป็นผู้จับคู่ธรรมชาติที่ดีคนไหนที่เขาทำอะไรเก่งกว่าเราก็จ้างมันทำเพราะว่าเขาเก่งกว่าผมเยอะ
เหมือนกันเลยเหมือนผมเลย
เขาชอบทำขนมปังแล้วก็ทำผมชอบอยู่กับเนื้อสัตว์ผมชอบอยู่กับ
อ่า อ่า
ไฟอยู่กับ heat อยู่กับ spice นี่คือตัวผมผมก็อยู่กับแบบนี้ไม่ให้ผมเป็นยืน
น่ะ
bake รอขนมปังมันขึ้นโอ้ยีสอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่เอาไม่ทำอีกอย่างนึงคือสมัยเรียนนะครับเบเกอรี่มันเข้าเช้าไง
ไม่ได้ อ๋อ
ผมเมาเข้าไม่ทัน
ตื่นไม่ทัน
<laughs> คือเข้าไม่ทัน
ก็เมาไปเลยเมาทำงานไม่ได้
ก็เข้าแต่ก็แบบเข้าไปแล้วก็แบบคิดดูเวลาเราแห้งๆแล้วเข้าไปเจอนมเนยนมเนยนมเนยอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้
<laughs> อ๋อโอเคได้
แต่อาจารย์แล้วก็โชคดีเจออาจารย์ดีก็เข้าใจว่าเราเป็นยังไง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าขนมปังนะผมสั่งเขาทำอีกทีเขาก็มีสูตรของเขาเราให้เขาทำมาก่อน ทำมาเสร็จปั๊บมาเจอเนื้อของเรา แล้วเราจะรู้แล้วว่า
ต้องทำแบบไหน
เราอยากจะปรับเนื้อ
อ่า
หรือว่าเราอยากจะปรับขนมปังถ้าขนมปังเขาดีที่สุดเลยปรับตัวเรา
ทำขนมปัง ปรับตัวเราอ่าโอเค
แต่ถ้าเนื้อเราดีมากเลยขนมปังมันเลว เราปรับขนมปัง
ได้
เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นสูตรที่ปรับมาในระดับหนึ่งแล้ว
โอเคครับ
ซึ่งสามารถปรับได้อีก
น่ะ ดูเดี๋ยวพี่ผมเริ่มหิวแล้ว
ได้
ตามเลยครับผมเดี๋ยวดู เชฟแวนทำเบอร์เกอร์
ผมไม่ได้ทำมาประมาณ2 ปีแสงแล้ว
ฮะ หอมมากเลยอันนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่
มาจากใหม่เลย
ซึ่งลูกค้าบอกว่าร้านผมเล็กเขาอยากให้ผมขยายร้าน
อือฮึ
แต่ผมไม่ขยาย
อืม
เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อมอเตอร์ไซค์หมดแล้ว
หมดไซพี่แพง
แพง <laughs>
ใช่เห็นด้วย
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมไปเจอรุ่นน้องเขาทำไส้กรอกเราสามารถบอกเขาได้ว่าเราต้องการอะไรเข้าไปข้างใน
อืม
อันนี้เป็นแลม
เป็นแลมพาเซจ
เพราะว่าชาวบ้านเขาทำไส้กรอกหมูกันเยอะผมทำไส้กรอกแลม แต่เป็นแลมที่ใส่ ไขมันของวัว
อือฮึ
แล้วก็เอ็นข้อไก่ใช่
ที่กลุ่มนี่คือข้อไก่อ้าว
ผมใส่ผักแพรวซึ่งมันไปเข้ากลิ่นของแลมมันจะมีความเย็นมันจะเหมือนใส่มิ้นท์
อืม อร่อยมากพี่
แล้วก็ smoke กับ
อร่อยจริงๆอือฮึ
beechwood รอบเดียว
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมใส่ความพิเรนของตัวเองลงไปได้เลยแล้วคนเอาไปทำอ่ะเขาเอาไปผัดกับข้าวก็ได้
ได้
ซึ่งความเป็น lamb ความเป็นผักแพรวทุกอย่างยังครบเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแผนการขยายร้านของผม
เอาละครับความน่าสนใจเนี่ยไม่ได้จบลงเพียงแค่ไส้กรอกของจริงเราจะเนี่ยเชฟเขากำลังทำอยู่ข้างหลังเลยแต่เป็นเบอร์เกอร์สไตล์ไหนเนี่ยเดี๋ยวหลังเบรกโฆษณาเนี่ยเราจะมาลองชมกันสักครู่เดียว
วันนี้ผมมีเมนูเด็ดจะมาทำให้ดู ทำที่นี่เลย แค่ข้าวหนึ่งจาน แล้วก็ เสร็จ อร่อยง่าย ๆ ที่ไหนก็ได้ โรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อย ง่ายมาก
ความสุขเสิร์ฟอยู่ตรงนี้รอเสิร์ฟเสิร์ฟอยู่เสมอพร้อมจะเสิร์ฟพ ร้อมจะเสิร์ฟหวานมันข้าวไม่ว่าทำแบบไหนแสนโดนใจ
กะทิอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต
ผมมาริโอ ผมใช้พอนส์เมนงานของผมเจอทั้งแสงแดดและมลภาวะ ถ่ายหนังเหนื่อยหลายชั่วโมง แต่ความรู้สึกสดชื่นยังกลับมาได้ใหม่ เพราะผมมีพอนส์เมนพร้อมสารสกัดเมล็ดกาแฟ ใหม่โฟมล้างหน้าพอนส์เมนสูตร Energy Charge ไม่ใช่แค่ขจัดความมัน ความหมองคล้ำ หรือฝุ่นควัน แต่ยังรู้สึกสะอาดสดชื่น แล้วทำไมคุณจะปล่อยให้ผิวไม่สดชื่น และหมองคล้ำทุกวัน ผมมั่นใจพอนส์เมนเท่านั้น แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังโฟมล้างหน้าพอนส์เมน
ซื้อคอนเนตโต้ลุ้นรับของรางวัลโดนๆและตั๋วคอนเสิร์ตทุกสัปดาห์มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท วันนี้ถึง 28 พฤษภาคมนี้
I hope to see you there.
โลกเดิมๆมักจะขวางทางเราไม่ให้เราทำอะไรใหม่ๆลาก่อนโลกเดิม เพราะโลกใหม่คนรุ่นเราขอสร้างเอง S โลกสุดขั้วในแบบคุณใหม่ S เบิ้ม16 ออนซ์สุดขั้วซัมเมอร์นี้
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉัน
อ้าวไปซะละ
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
อ้าวนั่นไปอีกหนึ่ง นี่ยังแช่อยู่ แช่ไปเถอะเพราะใช้น้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราทิพรสสะอาดใสมั่นใจได้ชัวร์
ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ทิพรส
สนับสนุนโดยโรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก น้ำพริกเผาไทยแท้ตราอร่อยดีอร่อยถึงรสไทยแท้
เอาละครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ครัวของร้านเอสเบตกับพี่แวน
ครับผม
นี่ผมสนใจมากเลยพี่ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์หมึกดำ
ไม่ใช่ผมชอบอะไรดำๆดูร้านผมก็ดำๆ
ครับผม
ผมก็นึกถึง ink แต่คราวนี้พอนึกถึง ink ปั๊บผมก็เลยไปนึกถึงว่าสมัยเรียนอ่ะอาจารย์ผมเขาเคยทำเมนูที่เป็น lamb กับช็อกโกแลตซอส แต่คราวนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าทำยังไงอ่ะที่ผมจะเอาไอ้ตัวนั้นอ่ะกลับเข้ามา ผมก็เลยลองคุยกับร้านขนมปังว่า ถ้าทำเป็นช็อกโกแลต bun ได้ไหม เขาก็บอกได้ก็ลองดูซึ่งอันนี้มันจะมีความขมเพราะเป็นใช้ dark choc powder เอาอันไหนขาวหรือดำ
เอาหมดเลยผม
เอาหมดเลยอันนี้กินกับเนื้อ
ได้
แล้วอันนี้กินกับ lamb
ได้ครับผม
โอเค
วันนี้ผมขอเป็น ลูกมือได้ไหม
ไม่เป็นไร
ได้ขอ
ยืนดูดีกว่า
ผมอยากเข้าครัวไงผมชอบเข้าครัวไง
ก็เป็นเชฟไงก็ต้องเข้าครัวเลยแต่ว่า
ทำรายการเนี่ยผมเหนื่อยมากเลยไม่ได้เข้าครัวเลย
<laughs> แต่คนอื่นเขาไม่เข้าใจไงเขาไม่เข้าใจว่าเราทำครัวแล้วเรารู้สึกดี อันนี้เป็นเนื้อที่ผมบอกว่าคือผมโรลมันก็จะเป็นแท่งๆอย่างเงี้ย
อ่า ครับผม
นะครับแล้วก็มาตัดมาแกะฟิล์มก่อนมันไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้แค่เกลือเนี่ยคือเนื้อมันติดกัน
อ่าครับผม
มันไม่จำเป็นต้องแบบใช้อย่างอื่นเลย
อันนี้คือพริกใส่แค่เกลือเลย
เกลือกับพริกไทยอันนี้เป็น lamb จะมันเยอะหน่อย
อ่าเป็นล้ำครับผม
คือ lamb ผมสั่งเป็น
อืม
lamb บดมา
อืมฮึอืมฮึ
ก็แต่ละรอบเราบอกเขาไม่ได้ว่าเรา fat เท่าไหร่
อืม
แต่ว่ามันก็มาในปริมาณที่เรารับได้พอมัน fat เยอะมันก็จะสุกเร็วกว่าชาวบ้านเขาหน่อย
อ่า
คราวนี้ผมก็เอาเนื้อลงก่อน
หิวมาก หิวจริงๆไม่ได้เดี๋ยวเข้าครัวเดี๋ยวเชฟว่าเรากินข้างนอกดีกว่า
คือเราจะถูกสอนมาว่าอย่าไปยุ่งกับมัน
ย่างเลย อ่า
สีจะได้ขึ้น
อ่าใช่ใช่
แต่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่พี่
เขาให้กลับทุก 20-30 วินาทีเพราะความร้อนจะยัง
อ๋อ
center อยู่
อ๋อโอเค
มันจะไม่มีด้านใดด้านหนึ่งที่โดน direct heat แล้วไม่ overcook
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณ 20
แต่30 วิเรากลับทีนึง
ก็กลับซะ แล้วที่ประหลาดกว่านั้นคือสีขึ้น
สีขึ้นด้วย
ด้วย ใช้ได้กับสเต็กทุกชนิดด้วย
โอเค
ไม่ใช่แค่เบอร์เกอร์
อ่าลองดูเดี๋ยวกลับไปที่ร้านลองละหอมไม่ได้กินนานละ
ลองดู อันเนี้ยเราก็อาศัยเราดูหนังมา เห็นในหนังว่าเขาขายแบบนี้เขาใส่ตะกร้าแบบนี้
อืมฮึอืม
เพราะผมรู้สึกว่าเบอร์เกอร์มันเป็น street เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านผมไม่ให้ส้อม
อ่าดีนะพี่
ต้องใช้มือกิน
แล้วเกิดแขกขออะ
ไม่ให้
ยังไงก็ไม่ให้
ยังไงก็ไม่ให้
ทุกคนมีซ่อมส่วนตัว
ยกเว้นผู้ที่มีทุพพลภาพทางนิ้วมือ
อ่าโอเค
หรือคนที่ดัดฟันแล้วใส่ยางรัดเขาจะอ้าไม่ได้อย่างนี้ให้ได้
ไอ้อย่างละที่อาไม่ได้อ่า
ชีสนี่ก็เป็นชีสแบบปกตินะคือชีสดีๆนะ เขาก็ไม่มาเสิร์ฟกับเนื้อหรอก
ใช่ครับผม
เขาก็ไปกินกับไวน์กินกับอะไรไปอย่างนั้นนะ
อ่าเรียบร้อย
อันนี้คือผมพักแล้ว ขนมปังของผมปิ้งใหม่เงี้ย
ว่า
ผมชอบมายองเนส
อ่า
เพราะผมรู้สึกว่ามายองเนสมันไม่ทำร้ายอะไรเลย
ครับผม
ในปริมาณที่พอเหมาะ
พอเหมาะ
มันจะไม่ทำร้ายอะไรทั้งสิ้น อันนี้ระหว่างชั้นเนี่ยผมจะมีไอ้นี่ใส่ไป
อะไรพี่
มันเป็น truffle paste
Truffle paste เพราะว่าอันนี้ที่ร้านผมก็ใช้เหมือนกัน
ผมก็ เอามีดปัก
มีดเลย
คนก็ตื่นเต้น ที่ร้านเนี่ยก็ผมจะมีให้เลือกว่าเป็น hash brown หรือเฟรนช์ฟราย
Hash brown เฟรนช์ฟราย
ข้างบนนะผมใส่ไอ้นี่ผงโกโก้เลย
ผมโกโก้หน่อย
มันก็ไปเพิ่มขมมาอีกนิดนึง
อ่าตัวนี้น่าทานมาก
นิดเดียว แล้วก็ใส่ผัก แล้วก็ข้างบนเนี่ยทามายองเนสคือเบอร์เกอร์แล้วก็แบบเราก็วางๆคือมันเป็นเบอร์เกอร์อ่ะมันเป็น
ก็ สบายสบาย
street อ่ะปล่อยให้มันเป็น free form ของมันไปนี่ตอนนี้ ขาวเป็นมายองเนส
ออนเนส
สีดำเป็น ketchup
Ketchup tomato sauce
ซึ่งเป็น ketchup ที่ใส่ ink เป็นซอสที่จิ้มเท่าไหร่ก็รสชาติเท่าเดิมผมก็จะเสิร์ฟไปแบบนี้
ดีพี่
ก็คือหนึ่งเสิร์ฟของผม
ขอบคุณมากครับเบอร์เกอร์ของเชฟแวนแห่งร้านเอสคาเบตเบอร์เกอร์ที่ไม่ใช่ฟาสต์ฟู้ด และไม่ใช่ junk food ด้วย ทุกอย่างได้คิดมาเรียบร้อยแล้วว่าเบอร์เกอร์เนี่ยสีดำเนี่ยต้องคู่กับ lamb คู่กับช็อกโกแลต
และยังจะคิดต่อไปเรื่อยๆ
คิดต่อไปเปลี่ยนเรื่อยๆมาครั้งนี้รสชาติแบบนี้มาครั้งหน้ารสชาติอาจจะเปลี่ยนไปแต่อร่อยแน่นอน
มันจะเป็นโทนนี้
เป็นโทนนี้เป็นแนวนี้ทุกวัน
อร่อยไหม ผัก
ยัง
อ๋อย่างนะ
ถ้าผักพี่ปลูกเองอร่อยนะไม่ใช่ละ
<laughs> ผักนี้มาจากวังน้ำเขียว
อร่อยดีพี่ รสชาติขมๆดี เข้ากับแลม ซึ่งช็อกโกแลตกับแลมตัดกันได้ดีมากเลยพี่ ได้กลิ่นของเนื้อด้วย เนื้อมีกลิ่นอันนี้ผมชอบอร่อย
จิ้มไปก็ได้ จิ้มไปปั๊บ รสชาติเท่าเดิม
เอาละครับจากที่ผมลองชิมทุกอย่างแล้วผมคิดว่าพี่แวนเนี่ยหรือร้านเอสเตอร์เบนเนี่ยกับพี่การด้วย ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆไม่ว่าจะเป็นแค่ ketchup เนี่ยทุกที่ทำเบอร์เกอร์เสิร์ฟเป็น ketchup ไม่ใช่อันนี้ก็ทำขึ้นมาเอง ก็ใส่หมึกดำขึ้นไปด้วยเพื่อช่วยชูรสทุกอย่างขึ้นเราจิ้มหนึ่งครั้งสองครั้งเรายังได้รสชาติเนื้อเหมือนเดิมเราไม่ได้รสชาติ ketchup แล้วตอนนี้ผมว่าอยากให้พี่แวนฝากถึงร้านของพี่แวน
เชื่อว่าคนที่ดูรายการนี้ อย่างน้อยๆต้องเป็นคนทำอาหารเราอย่าไปมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งเพราะทุกอย่างมันสัมพันธ์ กันหมดสัมพันธ์แล้วก็สุดท้ายมันต้องสมดุลก็ฝากไว้สำหรับคนทำอาหารว่าไอ้ความชอบความอะไรของเราคนเรามีอยู่แล้วแต่ว่านึกถึงความสมดุลด้วยครับผม
เอาละครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่แวน
ขอบคุณครับ
แล้วก็พี่การนะครับผม ที่วันนี้ไม่ใช่แค่ทำอาหารแต่ได้ความคิดเยอะมากเลยทั้งการทำอาหารดำเนินชีวิตทุกอย่างเลย เอามาใช้ในการทำอาหารได้หมดโอเคงั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับผมในครัวของผมละ วันนี้จะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวลองติดตามกันรับรองวันนี้สนุกแน่นอนแต่ช่วงนี้ผมขอจัดการที่เหลือก่อนรับรองว่าอร่อยมากโดยเฉพาะอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้ทุกอย่างเลยขอบคุณมากครับผม
อืม จะทำอะไรดีนะ ฮะ ฮะ โอ้โห ฮะ นี่แหละใช่เลย
กลับเถอะหิวแล้ว วุ้นเส้นตรามังกรคู่เหนียวนุ่มอร่อยเส้นต่อเส้น
60 ปีคุณค่าที่อยู่คู่สังคมไทย
สงกรานต์เดินหน้า 25 เมษายนนี้ช็อปเครื่องใช้ไฟฟ้า 18,000 บาทขึ้นไปต่อชิ้นฟรีประกัน 2,000 บาทพิเศษถึง 12 เมษายนนี้ช็อป 800 ถึง 1,499 บาทฟรีคูปองส่วนลด 80 บาทหรือช็อป 1,500 บาทขึ้นไปฟรีคูปองส่วนลด 180 บาทที่บิ๊กซี
วันนี้ผมจะมาทำสเต็กทูน่าสูตรอร่อยไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ใช้แค่ นี่ เสร็จแล้วไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำได้โรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก
ชากลิ่นเลมอนจากลิปตันประสานความเย็นฉ่ำ freeze เป็นไอศครีมวอลลิปตันครัชสดชื่น freeze สุดขั้ว
วันนี้สกอตวิตามินซีอยากให้คุณแม่ชวนเด็กๆเล่นนอกบ้าน
เดี๋ยวนี้ลูกอยู่แต่หน้าคอมทั้งวันดีที่มีสกอตวิตามินซีที่อุดมไปด้วยวิตามินซีไว้ให้พวกเขา
รสส้มรส mix berry อร่อยดีวิตามินซีสูง
ตอนนี้หลายคนคงคิดว่าวุ้นอยู่เมืองนอกหรือเปล่านะคะเพราะว่าคล้ายๆกับญาติที่อังกฤษเลยนะคะ
อร่อยยิ่งขึ้นจนหยุดไม่ได้นะคะ
กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดีเติมเต็มเสน่ห์สู่ตำนานเอกลักษณ์ขนมไทยนี่แหละเสน่ห์ขนมไทยกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
สนับสนุนโดยหัวกะทิ100%และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดีทิพรสความเป็นไทยที่ขาดไม่ได้ วุ้นเส้นตรามังกรคู่เหนียวนุ่มอร่อยเส้นต่อเส้น
เอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่ครัวของผมอีกครั้งแล้วกัน สัปดาห์ที่แล้วผมเสนออาหารเช้าเบาๆไปแล้ว ตอนนี้ผมจะมาเสนอเมนูที่เรียกว่า brunch เมนู brunch เมนูเนี่ยสำหรับผมแล้วก็คือพูดตรงๆก็คือเป็นอาหารของคนที่ตื่นสายนิดนึงคือจะไม่ใช่เป็นอาหารเช้าโดยตรงแต่ว่าจะเป็นอาหารที่กินง่ายๆกินสบายๆซึ่งวันนี้ผมจะนำเสนอ2เมนู ซึ่งอันเนี้ย2เมนูเนี้ยจะให้พลังนิดหน่อยต้อนรับสงกรานต์เพื่อจะได้มีแรงออกไปเล่นน้ำกันตอนบ่ายอันแรกก็คือจะเป็นมันฝรั่งกับเบคอนแล้วก็จะเป็นไข่ต่อไปก็จะเป็นสเต็กแซนด์วิชงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเมนูอันแรกก่อนดีกว่า ก็คือเราก็จะไปหามันฝรั่งที่ลูกเล็กๆ เราก็จะเอาเนยนะครับลงไปในกระทะ เราก็จับมันเขาลงไปทอดเลย ทิ้งเขาไว้สักพักหนึ่งให้เขาได้สี golden brown ก่อนเพื่อได้ความหอมของตัวที่เขาติดกระทะแล้วตัวเบคอนเนี่ยเราก็จะใช้เราตัดเขาสักครึ่งหนึ่งดีกว่า นี่เราวางพักไปก่อนระหว่างที่ผมรอมันสุกเนี่ยผมจะมาเตรียมส่วนประกอบอีกหนึ่งจานนั่นก็คือจะเป็นขนมปังที่เราหาซื้อได้ตามทั่วไปครับผม ผ่าครึ่ง เราจะย่างนิดนึง โอเคงั้นเราวางเขาไปข้างๆก่อนเป็นผักคอสหรือเราจะหาผักอะไรก็ได้ครับที่มีความกรอบหน่อย เราจะใส่โบเตรียมไว้ก่อนรอเขาพักแป๊บนึง เราจะใส่เกลือเข้าไปหน่อย แต่ว่าอันนี้อย่าใส่เกลือมากเพราะเดี๋ยวเราจะมีความเค็มจากเบคอนอีกเราดูปุ๊บถ้าเกิดเขาได้สีปุ๊บเนี่ยเราก็กลับด้านแสดงว่าเขาใกล้สุกแล้วแต่ว่ามันนี่ขอให้หั่นบางๆเลยนะครับผมเขาได้สุกเร็วหน่อย กระทะนี้เดี๋ยวผมจะใช้ในการย่างเนื้อ เนี่ย ผมจะโรยแค่เกลือก่อน ทั้งสองด้านเลยนะครับผม โอเคพอมันได้แล้วเราก็จะใส่เบคอนลงไป ถ้าเราไม่ใส่เบคอนเราจะใส่แฮมก็ได้หรือจะใส่อย่างอื่นก็ได้ครับหรือว่าเราจะไม่ใส่ก็ได้ เราจะทิ้งเขาไว้อย่างนี้เราใส่เนยนิดนึง ในการย่างเนื้อเนี่ยขอให้กระทะร้อนๆเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟลงไปในทั้งกระทะเลยทั้งไข่ทั้งเบคอนแล้วก็มันฝรั่งเราเสิร์ฟทั้งอย่างนี้เลย ส่วนเนื้อเนี้ยได้แล้ว เราเข้ามาพักไว้สักนิดนึง เพื่อเขาจะได้ซับน้ำมันส่วนเกินนี้ออกไป แล้วเราทิ้งให้เพียงสักพักหนึ่งโอเคตอนนี้พอมันฝรั่งเบคอนเนี่ยสุกได้ที่แล้วเราก็จะไข่สัก2ฟองก็ได้ใส่ลงไปเลย3เลยแล้วกัน โอเค อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอให้ไข่เขาสุกหน่อย ส่วนตัวเนี้ยตัวที่เราได้เนื้อได้ปุ๊บเราเอาผักสลัดตัวเมื่อกี้ที่เราเตรียมมาไว้นะครับผมเรามาใส่ด้วยมายองเนส แล้วก็ส่วนตัวขนมปังเนี่ยเราจะทาด้วยมัสตาร์ดแล้วก็จะเป็นเม็ดของมัสตาร์ดเขานิดนึงเพื่อตัวนี้จะมีความหอมกว่าตัวที่เป็นตัวมัสตาร์ดธรรมดา ตัวนี้ได้แล้วครับผม แล้วเดี๋ยวตัวเนี้ยผมจะทอดไข่ดาวแล้วโปะข้างบนเลย ตอนนี้ผมอยากให้ไข่แดงเขาสุกนิดนึงเดี๋ยวกินเข้าไปแล้วเขาจะ ไหลไปทั่วหมด เราก็จะขนมปังนะครับติดข้างบน ส่วนตัวนี้เราจะเสิร์ฟคู่กับซอสมะเขือเทศมัสตาร์ดแล้วก็มายองเนสนะครับผม เพื่อ รสชาติที่เข้มข้นขึ้น เราจะใส่ไปข้างบนนิดนึง แล้วเราเสิร์ฟไปข้างๆด้วย จะมี ซอสมะเขือเทศมีมายองเนสนิดหน่อย อาจจะเป็นตัวของเม็ดมัสตาร์ดเติมเข้าไปด้วย เผื่อใครอยากได้ความเผ็ดเพิ่มขึ้นหรือความหอมของมัสตาร์ดเพิ่มขึ้นเราก็ใส่เข้าไปได้เราก็จะเอาผักสลัดเนี่ยแต่งนิดนึงเผื่อใครอยากได้ความสดชื่นความกรอบของสลัดผักสุดท้ายเราก็พริกไทยดำ ผมคิดว่าเนี่ยเป็นเมนูเพิ่มพลังเตรียมตัวออกไปเล่นสงกรานต์ตอนบ่ายอย่างเต็มที่แน่นอนมีทั้งไข่ทั้งเบคอนมีขนมปังเข้าไปด้วยให้เรามีพลังงานเตรียมสู้รบตอนบ่าย อาหารจานนี้เป็นผมคิดว่าเป็นอาหารเพิ่มพลังเลยบางท่านไม่ทานเนื้อเราเปลี่ยนเป็นไก่ เบคอนเราก็เปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้หรือจะเปลี่ยนเป็นเนื้อ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดผมคิดว่าเป็นเมนูบรันช์สำหรับซัมเมอร์นี้ที่ทุกคนสามารถทำกินเองที่บ้านได้แล้วก็มีพลังงานด้วยให้พลังงานพร้อมสู้กับแดด แล้วก็วันสงกรานต์แบบนี้ก็ ลองทำดูครับก่อนตอนเช้าก่อนออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็ลองทำพวกนี้เตรียมไว้ก็ได้ครับผมเราเตรียมไว้รับประทานบนรถก็ได้เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดยาวของทุกท่านนะครับก็ขอให้ขับขี่อย่างระมัดระวัง แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเมาไม่ขับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังทั้งตัวเราเองแล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยนะครับผมเอาละครับงั้นผมขอถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ไทยกับท่านผู้ชมแล้วกัน กลับมาพบกับผมใหม่นะครับผมเชฟโอ๊คกับรายการเชฟมือทองทุกวันเสาร์ตอนเช้าช่อง 5 นะครับเวลา 8:25 นงั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย